โอ้โหสะระแหน่งามมากเลยค่ะ ใบใหญ่มาก คุณผู้ชมดูนะคะนี่ แต่ว่าตรงยอดใบนะคะ เริ่มที่จะม้วนมีบ้างนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำสูตรปุ๋ยบำรุงใบนะคะ ให้ใบใหญ่ใบเขียว พร้อมกับไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ สามารถทำได้ทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรปุ๋ยสูตรบำรุงพืชผักโตเร็วพร้อมกับไล่เพลี้ยไล่แมลงกำจัดเชื้อราค่ะ ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปูนแดงค่ะ วิธีทำน้ำปูนแดงก็คือใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตร กับ ปูนแดงกินหมากนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ละลายในน้ำแล้วก็ตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนก็จะได้ใสๆแบบนี้ค่ะเนี่ย แล้วก็จะเป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ ปุ๋ยคอกขี้วัวนะคะ อันนี้แม่จิ๋มก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ใส่ใบไม้นะคะ เป็นชั้นๆค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนก็นำมาใช้ได้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ใบไม้นะคะ ก็จะย่อยสลายเนี่ยค่ะ ให้เป็นละเอียดละเอียดแบบนี้เลย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชผักของเรามากๆนะคะ บำรุงต้นบำรุงใบ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ ส่วนน้ำปูนแดงนะคะ ก็กำจัดพวกเชื้อรานะคะเพราะโรครากเน่านะคะ เพราะว่าในสะระแหน่นะคะ เขาจะเป็นพวกโรคใบเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเพลี้ยนะคะ อยู่ตามยอด ตัวนี้จะใช้ได้ดีเลยค่ะ ป้องกันแล้วก็กำจัดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำปูนใสนี้คุณผู้ชมนะคะ ใส่เครื่องฉีดพ่นไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้ฟอกกี้ก็ได้ค่ะ อัตราการใช้นะคะ ก็น้ำเปล่านะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างละครึ่งนะคะ นำไปฉีดพ่นได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ โอ้นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่จะเป็นสะระแหน่ที่แม่จิ๋มได้ทำสาวไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้ใบเขาเริ่มที่จะแตกออกมาเป็นใบเล็กๆค่ะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะมาบำรุงนะคะ ให้เขาใบโตใบใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่ง ส่วนกระถางนี้เขาจะมีปัญหาที่ว่ายอดเขาจะไหม้นะคะ แล้วก็เป็นใบหยิกๆงอๆนะคะ เกิดจากเพลี้ยแมลงหนอนเนี่ยค่ะ อยู่ อยู่ข้างใต้เนี่ยค่ะ วันนี้เรามีวิธีแก้ไขนะคะ ให้เขาหายนะคะ แล้วก็ป้องกันไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมเห็นใบเหลืองๆนี้ไหม อันนี้คือแม่จิ๋มนำไปตากแดดนะคะ เขาโดนแดดจัดๆ เขาไม่ชอบนะคะ คุณผู้ชม สะระแหน่เขาจะชอบแดดรำไรนะคะ แดดจัดมากๆก็จะเกิดใบเหลืองใบไหม้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ นี่ก็เกิดจากแมลงหวี่นะคะเนี่ย พวกหนอนมีนะคะ ก่อนอื่นเรามาบำรุงก่อนเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวหมัก ปุ๋ยคอกหมักเนี่ยค่ะ เศษใบไม้นะคะ กระถางละ หนึ่งถึงสอง ช้อนค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมไม่มีแบบว่าปุ๋ยหมักก็ใช้ปุ๋ยคอกเฉยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าในปุ๋ยคอกนะคะ เขาก็จะมี โพแทสเซียม ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แคลเซียม ธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ ซึ่งมีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยหมักเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมต้องรดน้ำตามทันทีเลยนะคะ เพื่อให้น้ำเป็นสารละลายค่ะ ให้ปุ๋ยเขา ละลายลงสู่พื้นดินนะคะ รากของพืชผักของเราจะได้ดูดซึมนะคะ ไปใช้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำนะคะ คุณผู้ชมก็ป้องกันกำจัดเชื้อราด้วยน้ำปูนเลยนะคะ น้ำปูนแดงฉีดเลย สะระแหน่นี่รดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็พอนะคะ เขาไม่ชอบน้ำเยอะ เฉอะแฉะเขาก็ไม่ชอบนะคะ ทำให้เกิดโรครากเน่าได้นะคะ น้ำปูนแดงนอกจากจะกำจัดเชื้อราไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนใน พืชผักของเราแล้วนะคะ ยังเร่งการแตกยอดแตกใบได้เป็นอย่างดีค่ะ โหคุณผู้ชมคะสะระแหน่ใบสวยงามเขียวมากเลยค่ะ ยอดไม่มีหยิกไม่มีงอเลยนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะนี่เขียว กำลังแตกยอดแตกใบค่ะ สะระแหน่นี่มีสรรพคุณทางยานะคะ เยอะมาก นอกจากใช้ประกอบอาหารแล้วนะคะเนี่ย น้ำมันหอมระเหยนะคะ ทำเวลาเราสูดดมเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นค่ะ แก้วิงเวียนศีรษะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่แม่จิ๋มได้บำรุงไว้นะคะเนี่ยค่ะกำลังงามเลยค่ะ ยอดไม่มีหยิกไม่มีงอนะคะ ไร้โรคไร้แมลงนะคะ ไม่มีใบเหลือง ใบไม่ไหม้ค่ะ บำรุงบ่อยๆค่ะ คุณผู้ชม ไร้โรคไร้แมลงนะคะ กำลังเขียวเลยค่ะเนี่ย บำรุงเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกหมักเรานี่แหละนะคะ ต้นละหนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ คุณผู้ชมก็สังเกตดูค่ะ ว่าต้นเล็กต้นใหญ่กระถางเล็กใหญ่นะคะ สูตรนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ โรยๆแบบนี้เลยค่ะ ดูยอดเนี่ยค่ะ กระถางนี้แม่จิ๋มเพิ่งจะชำไปนะคะ นี่ก็ใส่ไว้แล้วแม่จิ๋มก็ใส่เพิ่มนะคะ โรยเลย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยรดน้ำตามเลยค่ะ ให้น้ำเป็นสารละลายปุ๋ยนะคะ พืชผักจะได้ดูดซึมสารอาหารมาใช้ได้สะดวกเร็วๆค่ะ เขาจะได้โตเร็วๆนะคะ รดน้ำเสร็จนะคะคุณผู้ชม ป้องกันกำจัดเชื้อรา หนอนแมลงเพลี้ยด้วยการฉีดพ่นเลยค่ะ น้ำปูนแดงเรานี่แหละนะคะ นอกจากจะไล่แมลงแล้วนะคะ ยังเร่งการแตกยอดแตกใบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ สำหรับน้ำปูนแดงทำไว้ใช้เลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับท่านไหนที่ไม่มีปูนแดงนะคะ ใช้ปูนขาวก็ได้นะคะ เราก็จะได้ยอดสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูด้วยนะคะว่าใต้ยอดนะคะ มันหยิกมันงอมีพวกเพลี้ยไหมนะคะ ทำวิธีนี้บ่อยๆค่ะ สะระแหน่ของเราก็จะงามแบบนี้เลยนะคะวันนี้แม่จิ๋มก็นำเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำใช้กันดูนะคะ มีประโยชน์ต่อพืชผักของเรามากๆ สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ